ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประกวดห้องเรียนคุณภาพด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาวน้ำทิพย์ นาคแสง เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533 ปัจจุบันอายุ 33 ปี จบการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ภูมิลำเนาเป็นคนท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ข้อมูลการปฏิบัติงาน ได้รับการแต่งตั้งเข้ารับราชการครู โรงเรียนบ้านจาร ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งครูคศ1 เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ 5 ปี ปัจจุบันสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีนักเรียนจำนวน 11 คน แบ่งเป็นชาย 4 คน หญิง 7 คน ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรรายชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการประชุม วางแผน ร่วมกับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีหน่วยการเรียนรู้ที่ครบตามโครงสร้างหลักสูตร โดยปรับมาจากตำราของสำนักพิมพ์ วิเคราะห์เทียบเคียงกับหลักสูตรแกนกลาง มีความสอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์จากหน่วยการเรียนรู้ที่มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนตามระดับความสามารถ และมีการปรับปรุง พัฒนา การออกแบบการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การออกแบบการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวางแผนและเตรียมการสอน สร้างบรรยากาศ และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน สอนตามลำดับที่กำหนดในแผน ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ได้เหมาะสม กิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมกระบวนการคิด รูปแบบกิจกรรมมีความหลากหลาย และบูรณาการ เด็กเรียนอย่างมีความสุข ข้าพเจ้ามีการผลิตสื่อและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาทักษะในด้านการอ่านของผู้เรียน ข้าพเจ้า คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย มีเกณฑ์การประเมินผลงาน ชิ้นงานครอบคลุมมาตรฐาน เป้าหมายการเรียนรู้ มีการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน และสะท้อนผลสู่ผู้เรียนเป็นการพัฒนา มีการนำผลการประเมินมาจัดกลุ่มผู้เรียน และออกแบบการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง และมีการรายงานผลผู้เกี่ยวข้องเพื่อใช้ผลการพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารจัดการชั้นเรียน บริบทชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีแบบบันทึกข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และเอกสารประจำชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการใช้จิตวิทยาการเรียนรู้และการเสริมแรงทางบวก มีกฎกติกา ระเบียบของห้องเรียน ข้าพเจ้ามีการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต และมีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ผู้ปกครองทราบทางกลุ่มไลน์อย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าสร้างสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อและส่งเสริมต่อการเรียนรู้ บริบทชั้นเรียนเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน บริเวณภายในและรอบห้องเรียนสะอาด มีความปลอดภัย โต๊ะเก้าอี้ เอกสารจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีมุมต่างๆภายในชั้นเรียน มีป้ายแสดงข้อมูลต่างๆ เช่น ป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสถิติ แสดงการมาเรียนของนักเรียน รูป และข้อมูลเพื่อนร่วมชั้นเรียน ในห้องมีแสงสว่างเพียงพอ มีสื่อ อุปกรณ์ ICT พร้อมใช้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีแผนพัฒนาตนเอง ID Plan การเชื่อมโยงและบูรณาการแผนงานของตนเองกับแผนงานของโรงเรียน วางแผนพัฒนาผู้เรียนโดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าศึกษาความรู้และองค์ความรู้ใหม่ๆ ทางวิชาการและวิชาชีพ พัฒนาตนเองเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับรางวัลเหรียญเงินด้านการบริหารโครงการอาหารกลางวัน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ เป็นกรรมการตัดสินโครงงานคุณธรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้ามีความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประกวดห้องเรียนคุณภาพทุกท่านค่ะ